มาต่อวันนี้วันครับพามาชมหน้างาน เจ้าศักดิ์พัฒนา สงสัยเดินทั้งวันแล้วเหนื่อยครับเลยนั่งพัก แท็กหายเรียบร้อย จะเพื่อลองยังวี
เปิดล่องเปาะโจ้ทับปีมันใจเนาะ จะไล่มัง
ลากหลังน่าจะมีโอกาสขึ้นกว่า มันนี้กันยัดลองพี่บื้นเนาะ ข้างหลังก็ข้าว ช่วงจังหวะบิดตัวครับบิดตัวแล้วหน้าจมเลยถอย
เขาแน่เนาะเขาแน่เขาเด้นี่เขาไม่เขาเตี้ยเลยหน้านี้ เออดิ้งก็ขับไม่ ทำไมไปตีน้องเออมาเวลากลับว่าหน้ายกล้อซะเลยเบ้อ ตัวยกล้อซะ
นู่นนะครับทางต้องเอาแมคโครเดินเข้ามานะครับต่อจากที่ไปดูรถเกี่ยวมาเมื่อกี้ตอนนี้ก็ กลับมาบ้านครับมาเอาไม้ แล้วก็จะตัดต้นยูคาไว้บางส่วนครับ ยูคาจะเน้นเอาพวกหน้าแปด ไปลองรถเกี่ยว แล้วก็เผื่อฉุกเฉินครับเผื่อฉุกเฉินว่าเราต้องลองแท็กตัวเองด้วย พอไปดูหน้างานมาแล้วเมื่อกี้ครับผมลองใช้จอบทิ่มดูแล้วมัน ค่อนข้างโหดครับ อันนี้ก็เป็นไม้ที่ผมใช้กู้รถตัวเองเมื่อปีที่แล้วก็ใช้ได้แค่บางตัวครับมีท่อนนี้ ที่ใช้ได้ แล้วก็ท่อนนี้ก็ผุไปแล้ว ใช้ได้แค่2ท่อนครับ ก็เลยต้องหาไม้ยูคา ถึงมันจะเล็กหน่อยแต่ก็ ช่วยได้ครับ ยามที่มันจำเป็น เครื่องโซ่ก็เสียครับเดี๋ยวรอ ให้ เขามาตัดให้ ตอนนี้ก็ให้น้องมันเอารถดำไปเอาเครื่องมาตัดครับ จะใช้ต้นนี้ ต้นนั้น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ต้นครับ ใช้ต้นละ5 เมตร วันนี้พักงานเกี่ยวข้าวไว้ก่อนครับ งานเกี่ยวข้าววันนี้ผมเกี่ยวได้แค่ เท่าไหร่ 3-4 ไร่เอง ข้าวยังไม่ค่อยสุกดีครับ เนี่ยเจ้านี่เหลืองๆตรงนี้ก็จะลงวันจันทร์ ส่วนเจ้าตรงนี้ เหลืองๆเห็นไหมรถเกี่ยวผมนู่นน่ะจอดอยู่ เจ้าเหลืองๆตรงนี้ลงพรุ่งนี้ แต่วันนี้เดี๋ยว ภารกิจนี้ไปกู้เจ้าศักดิ์พัฒนาก่อน ปีที่แล้วก็จมครับปีที่แล้ว จมคันหนึ่ง ผมก็ไปลาก ปีนี้จมอีกแล้ว โอเคครับไว้เจอกันอีกทีตอนที่ผมเอาไม้ขึ้นเอาอะไรเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวจะทำเป็นตอนเป็นตอนไป